สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งและคลิปนี้ผมขอไลค์จากทุกท่าน2ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยก็เอาละครับเปิดมาเราก็จะพบกับสาวคนหนึ่งซึ่งเธอนั้นทำประมงนะครับและเธอก็ได้ออกไปที่ทะเลเพื่อไปเก็บปลาครับที่เธอดักไว้นะฮะเธอก็ดึงขึ้นมาพอเก็บปลาได้เธอก็ดันไปดึงมาอีกอันหนึ่งครับมันเป็นกล่องบางอย่างที่เธอนั้นเก็บได้เหมือนกันมันไม่ใช่ปลาครับมันมีลักษณะคล้ายๆกับกล่องปี๊บกล่องเหล็กที่ดูเหมือนจะอยู่ในทะเลเนี่ยนานแล้วสาหร่ายเต็มไปหมดเลยนะครับและเธอก็เลือกที่จะเอามันกลับบ้านและจากนั้นเธอก็เอากล่องเหล็กแปลกๆนี้ที่มันถูกล็อกโซ่ไว้หิ้วมาเก็บไว้ในห้องเก็บของจากนั้นเธอก็เข้ามาในบ้านครับระยะเวลาเนี่ยมันก็เป็นช่วงดึกแล้วและเธอก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูครับตุบซึ่งบ้านเธอนั้นมันอยู่ห่างไกลออกมาอยู่แบบเดี่ยวๆตัวคนเดียวดึกๆแบบนี้ใครจะมาเคาะห้องเธอเนี่ยก็เลือกที่จะออกไปดูนะครับพอออกไปดูก็เจอเขากับปี๊บเหล็กอันเดิมอันเดียวที่เธอเอาเก็บไว้ในห้องเก็บของมันมาอยู่หน้าบ้านของเธอได้ยังไงเธอก็งงนะครับจากนั้นเธอก็เอาปี๊บเหล็กไปเก็บไว้ที่เดิมของมันนะครับที่ห้องเก็บของแล้วเธอก็เดินกลับเข้าบ้านครับพอเธอเดินมาในห้องเนี่ยม่านที่มันเปิดไว้เธอก็ปิดนะครับเพราะเริ่มหลอนๆกลัวๆแล้วใครมาแกล้งจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงอีกนะครับมีคนมาเคาะประตูดังตุบเปิดออกไปดูกล่องเหล็กมาอีกแล้วจากนั้นเธอก็โมโหนะครับเอากล่องเหล็กเข้ามาในบ้านแล้วก็งัดเลยครับโซ่เซอร์มันล็อกอยู่ก็งัดเปิดไม่ออกงัดยังไงก็ไม่ได้ผลครับแต่กล่องมันดันขยับแล้วเธอก็ไม่เปิดมันละโยนออกไปด้านนอกบ้านเลยแล้วเธอน่ะก็กลับไปเข้านอนระหว่างที่เธอนอนเธอก็รู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอครับและเธอเนี่ยจะอ้วกเธอก็เลยรีบเข้าห้องน้ำครับรีบไปอ้วกออกมาไอสิ่งที่ติดคอและเธออ้วกออกมานั้นมันดันเป็นกุญแจซะอย่างนั้นพออ้วกเสร็จแล้วก็มีเสียงคนมาเคาะประตูอีกครับตุบพอเธอเปิดประตูไปดูก็แน่นอนครับไอ้กล่องตัวนี้มันมาอยู่หน้าบ้านอีกแล้วด้วยความที่เธอนั้นสงสัยนะฮะว่าทำไมกล่องเนี่ยมันกวนใจเธอเหลือเกินจากนั้นเธอก็ได้ไปหยิบกล่องขึ้นมาแล้วเอาเข้าบ้านนะครับเพื่อจะมาตั้งโต๊ะแล้วก็ใส่กุญแจเปิดเลยด้วยความอยากรู้กุญแจเนี่ยมันก็ปลดล็อกโซ่อย่างง่ายดายนะครับและเธอก็รีบเอาโซ่ออกเลยพออยากรู้แล้วเกินว่าข้างในเนี่ยมันเป็นอะไรปรากฏว่าเปิดมาด้านในครับมันเป็นน้ำทะเลกับสลายแต่เธอส่องเข้าไปด้านในเธอก็ต้องตกใจนะฮะเพราะเหมือนมันเป็นมิติลี้ลับบางอย่างแล้วก็มีร่างสาวออกมาจากกล่องเหล็กนั้นเหมือนกับว่าร่างสาวตัวนี้โดนบีบอัดอยู่ในกล่องเหล็กเล็กๆปี๊บนี้นางเอกก็ตกใจครับได้แต่นั่งดูและไม่ยอมวิ่งหนีก่อนที่ร่างของสาวคนนี้มันจะออกมายืนได้นะฮะแล้วก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆและยกกองปี๊บเหล็กออกจากหัวของเธอด้านใบหน้าของสาวคนนี้ก็เริ่มเน่าแล้วครับลักษณะคล้ายกับซอมบี้มองไม่ออกแล้วว่าเคยสวยมาก่อนหรือเปล่าจากนั้นในร่างซอมบี้เนี่ยมันก็ได้สวมกล่องเหล็กให้กับเธอแล้วเธอเนี่ยก็ได้แต่ร้องกรี๊ดนะครับส่วนร่างของสาวซอมบี้เนี่ยพอมันสวมกล่องเหล็กให้เธอแล้วร่างมันก็ได้สลบกลายเป็นร่างไร้วิญญาณไปส่วนของนางเอกมาถูกกล่องสวมหัวแล้วก็กรี๊ดนะครับแล้วก็สั่นใหญ่เลยจากนั้นเธอก็ได้สลบไป นิ่งเลยนะครับไม่กี่อึดใจร่างของเธอเนี่ยก็ขยับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วหนังสั้นก็จบลงเพื่อนๆคิดว่าข้างในกล่องนั้นมันคืออะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับส่วนตัวผมคิดว่าไอ้สาวคนนี้น่าจะได้ตายไปแล้วตั้งแต่สวมกล่องเหล็กไอ้ตัวที่มันขยับก่อนหนังจบเนี่ยไม่น่าใช่สาวคนนี้แล้วนะครับอ้าวล่ะครับก็มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับมีคู่รักหนุ่มสาวเป็นแฟนกันพากันขับรถมาที่เขานะครับแหมรถซิ่งโตโยต้าเซเลกาซะด้วยและพวกเขาเนี่ยก็พามาที่ป่าเขาหุบเขากันในตอนกลางคืนเพราะว่าแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยจะพาสาวมาชมวิวเขาบอกว่าที่นี่แหละเวลาตอนกลางคืนนะไปดูที่ผานี่วิวโคตรสวยเลยจากนั้นแฟนหนุ่มของเขาก็ได้พาเดินเข้าไปนะครับแต่ว่าแฟนสาวเขาเนี่ยโคตรกลัวเลยและเธอก็เห็นว่าก่อนจะเข้าถึงผาเนี่ยมันมีเชือกผูกกับป้ายไว้ว่าเป็นเขตหวงห้ามห้ามเข้าเธอเนี่ยก็ลังเลที่จะเข้าไปนะครับแต่แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็คะยั้นคะยอชวนจะไปดูวิวอยู่นั่นแหละมันสวยจริงๆมากมาไม่ต้องกลัวป่าเขาไม่มีงูหรอกจากนั้นทั้งคู่ก็ได้พากันก้าวข้ามป้ายห้ามเพื่อที่จะเข้าไปดูวิวครับโอ้โหวิวสวยจริงๆไอตัวแฟนหนุ่มเนี่ยไม่เป็นไรครับมัวแต่ดูวิวแต่ตัวแฟนสาวเนี่ยก็รู้สึกหนาวๆร้อนๆเหมือนมีคนมาจ้องมองอยู่ก็แน่นอนแหละเพราะว่าพวกเขาได้ก้าวข้ามเขตหวงห้ามเข้าไปเหยียบพื้นที่บางอย่างแต่ว่าแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรไม่รู้ร้อนอะไรจะดูวิวอย่างเดียวหาเรื่องแท้ๆจากนั้นแฟนหนุ่มก็พาสาวกลับนะครับเขาเนี่ยก็เดินมาปกติเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่แฟนสาวของเขาเลยรู้สึกหนาวขนลุกไปหมดเลยแฟนหนุ่มเนี่ยก็ข้ามทางเขตหวงห้ามมาได้ปกตินะครับแต่ว่าแฟนสาวของเขานี่สิพอเธอจะก้าวข้ามเขตหวงห้ามออกมาก็มีมือแปลกๆพากันลุมจับมือของเธอไว้ราวกับว่าจะขอไปอยู่ด้วยแล้วแฟนสาวของเธอเนี่ยก็กรี๊ดเลยนะครับ อะไรครับเนี่ยแล้วหนังสั้นๆก็จบลงเพื่อนๆคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะออกจากเขตหวงห้ามได้หรือไม่แล้วเธอจะรอดไหมก็คอมเมนต์กันได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังสั้นๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องตีนแมวขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปครับสวัสดีครับ